เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาทำไข่เจียวกันนะครับผม อย่าลืมไปติดตามพวกเราได้ที่YouTube และเพจและ Instagram ตรงนี้นะโอเคนะครับอย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือถ้วยส้อมตะหลิว ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็กระทะแล้วก็ไข่นะครับแล้วก็ น้ำมันนั่นแหละโอเคนะผมก็ นี่แหละคืออุปกรณ์ทั้งหมดโอเคนะครับอย่างแรกนะผมก็จะทำการ นั่งก่อนนะครับ โอเคหลังจากนั้นพอนั่งเสร็จก็เอาไข่นะนี่ไข่
เฮ้ยอย่าจะออกมากมันมองไม่เห็น
นี่ไข่ โอเคเดี๋ยวไข่2ลูกใส่ลงไปเลยนะ โอเคพอหลังจากใส่เสร็จแล้วก็จะตีก็จะคนนะครับ พอหลังจากคนเสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องเทศลงไปนะโอเค แต่ผมจะเริ่มใส่ไข่ก่อนนะ โอเคนะผมก็จะใส่ไข่ก่อนนะ โอเคใส่ลงไปเลย เอาเรียบร้อยไข่แตกนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ
ลงไปเลยนะ
เช็ดแป๊บโอเคนะผมก็อีกฟองหนึ่งนะ มา เป็นขี้เลยนะครับผม ก็พอเสร็จแล้วนะก็ล้างมือก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมากันอีกทีหนึ่งไปโอเคนะครับหลังจากผมล้างมือเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ ล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างที่สองนะครับผมขอจิ้มไก่แบบมันไข่มันน่าจิ้มเนี่ย เดี๋ยวไข่แตกนะครับผมก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ อย่างที่สองนะครับโอ้ยอย่างที่สองนะครับผมก็จะใส่ อย่างแรกผมก็จะใส่ผงชูรสลงไปนะ ใส่ลงไปนิดนึง ลงไปมากไหมเนี่ย ผมขอหยิบ โอเค มันจะได้แบบ เกลือผงๆไงเหมือนผสมเกลือลงไปด้วย อย่างที่สองนะครับเราจะเป็นไข่เจียวหวานนะเราจะใส่ลงไปเยอะๆเลย ไม่นะผมไม่ใส่เยอะหรอก
พอแล้วจะใส่เยอะไอ้เหี้ยมันหวานจริง
อร่อย
แค่นั้นนะ
ยิ่งหวานยิ่งอร่อยโอเคนะครับผมก็ หลังจากใส่สองอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปไม่ใช่ เอ้ยหายนี่ไง โอเคนะครับอย่างต่อไปก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะ แต่ โอเคนะครับผมก็จะใส่ลงไปเลย เยอะโอเคนะนี่เท่านี้ก็น่าจะพอนะอ่ะกิน
ตอนนี้
โอเคนะผมก็จะใส่ลงไป โอเคนะ น่าจะพอแล้วแหละไปโอเคนะ โอเคนะผมก็จะคนนะหลังจากที่เมื่อกี้ คนไปดูตอนเสร็จเลยนะครับ โอเคนะผมหลังจากที่ผม คนเสร็จแล้วนะครับผมก็มาดูกันเลยนี่ ยิ่งขึ้นฟองยิ่งดีนะ โอเคนะผมคนต่อยนิดนึงโอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่น้ำมันลงไปนะครับโอเคนี่ แล้วก็จะเอาถ้วยนี้มาตั้งข้างๆครับผมแล้วก็ เอาสายออกแป๊บโอเค
เอามาเดี๋ยวพี่เสียบให้เดี๋ยว นี่นะครับปลั๊ก โอ้ไปหยิบปลั๊กตรงนั้นมาเลยหยิบปลั๊กนั้นมาเสียบ อันนี้คือเบื้องหลังนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูในคลิปด้วยแหละนะใช่ไหม อันนี้คือเบื้องหลังของเราว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะออกมาเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับนะซึ่งทำอาหารก็เป็นการทำอาหารแบบสไตล์โง่ๆเลยนะ
นะครับนะ
ตอนนี้ก็เป็นไฟอีกดวงหนึ่งนะครับมี2ดวงตรงนี้แล้วก็ไฟจากโทรศัพท์นะ โอเคขยับมานี่หน่อย
โอเคว่า the partner
นี่ไปต่อไปนี่ ตั้งไว้เปิดสวิตช์ เสียบเลยเสียบเลย นี่ของไฟติดแล้วนะไฟติดตรงนั้นแล้วนะคือปลั๊กนี้มันก็ไม่ค่อยดีมากนะโอเคเดี๋ยวเราก็ จะทำการเสียบเจ้าเนี่ยเข้ากับ <laughs> เสียบกับอันนี้ครับเสียบกับตัวปลั๊กนี่โอเคเสียบเลยนะ เสียบเลยจึ๊บเข้าไปนี่เยี่ยม
เอาละครับผมก็
โอเค
ผมลืมอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมลืมใส่ลงไปแล้วผมลืมบอกด้วยนะก็คือ แป้งนะครับผม เนี่ยแป้ง ผมจะใส่ลงไปก่อนนะ โอเคนะหลังจากที่ผมใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วผมก็จะคนต่อนะอีกนิดนึงนะ โอเคนะครับผมอย่างต่อไปก็คือเราจะ ใส่น้ำมันลงไปนะครับผมแล้วเสร็จแล้วก็เปิด ความร้อนนะโอเคเราจะใส่น้ำมันลงไปเลย ใส่ไปให้หมดเลยนะ โอเคหลังจากนั้นผมก็จะเปิดความร้อนนะครับโอเคนะผมก็นี่ผมจะเปิดความร้อนไปที่ระดับ5เลยนะ
นี่ประมาณนี้นะครับระดับ5
โอเคนะผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมรอให้มันร้อนก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเทไอ้นี้ลงไปนะเทไข่ลงไปนะครับเดี๋ยวผมขอรอให้มันร้อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วกลับมาเจอกันอีกทีนะผมตอนนี้นะน้ำมันก็เดือดแล้วนะเดี๋ยวผมเทสดู เทสให้ดู
ในเมื่อกี้ก็เทสไปแล้วนะครับ
ดูดิเห็นไหม มันลงไปปุ๊บมันทอดเลยนะโอเคนะเดี๋ยวเราจะ การเทลงไปเลยไปว้าว
เทลงไปเลยเทลงไปเลย นี่
โอเคนะครับพอผมหลังจากผมเทเสร็จแล้วนะเราก็จะเอา เตาหลิวขึ้นมา โอเคนะ เสร็จแล้วผมก็จะ รอนะครับผม พอหลังจากผมรอเสร็จแล้วนะผมก็จะเอา มันไปไม่ต้องเสด็จน้ำมันหรอกเอาโปะลงไปบนจานเลย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับโอเคนะผมก็ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะแบบนุ่มนิ่มเลยอันนี้
เทต่อเลย
เดี๋ยวผมจะลองจิ้มดูนะแบบ จึ๊บ จึ๊บโคตรนิ่มอ่ะ โอเคนะเดี๋ยว จะเป็นยังไง ไปชิมกันเลยครับโอเคนะเดี๋ยวอย่างต่อไปเราก็จะมาชิมกันเลยนะแต่อย่างแรกนะครับเราต้องใส่ซอสโลซ่าลงไปก่อนนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะ โอเคไป เราจะใส่ลงไปเลย มันจะเยอะไหมเนี่ย มาเดี๋ยวผมจะลองใส่ลงไปก่อนนะ
บอกไหมนี่
ว้าว
โอ้ยในกล้องโคตรน่ากินเลย
บอกเลยว่า อร่อยนะครับผม ซอสหมดเร็วๆสิ โอเคนะ น่าจะพอแล้วแหละเหลียดกันไปเลยก่อน อร่อยดี อร่อยดีครับ กินกับข้าวด้วย อร่อย โอเคนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ โอเคเราจะมาเจอในคลิปอะไรต่อไป รอติดตาม ความซุปเปอร์ รอติดตาม ช่วงว่างๆนะครับ
รอติดตาม มาเข้มรอติด
ติดตามนะครับไป
ผมขอเข้มไปแล้ว เอาจบแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไม่ได้กินเลยเดี๋ยว โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะมาลองชิม ผมจะลองมาลองชิมนะเพราะว่าเมื่อกี้แม่งโอ้โหน้องผมไม่ได้ถ่ายมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับยังไงมา อยากข้าวหิวข้าวอยู่พอดีเลยนะครับ นี่ ไอ้ซอส
อยากอร่อย โอเคนะครับเดี๋ยว โอเคนะครับอย่าลืมไปติดตามพวกเรากันด้วยนะที่ YCXAWL สำหรับวันนี้ก็ผมขอไปกินข้าวนะอร่อยมากๆ
ขอไปกินข้าวก่อนตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปละ